นี่ครับ เม็ดบักหมากแต้ บักแต้ครับ เดี๋ยวเก็บไปให้คุณแม่เคี้ยวหมากนะครับ ตัวนี้คนเฒ่าคนแก่ทางนี้ก็จะเอาไปเคี้ยวหมากนะครับ ก็นี่นะครับ สมัยตอนเป็นเด็กก็จะต้นนี้แหละครับ เมื่อก่อนก็จะขึ้นไปปีนเก็บกินครับ สมัยดำนานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็นาหยอดนาหว่านครับ ครับ เดี๋ยวเก็บให้คุณแม่เอาไปเคี้ยวหมากครับ คุณแม่กำลังมาเอาถุงมาใส่นะครับ ไกลนะครับ แนมไม่เห็น มองไม่เห็นครับ ลมแรงอย่างนี้เนาะ ครับ แต่ข้าวก็งามอยู่เด้นี่ ข้าวก็สวยอยู่นะครับ นะครับ หมากแต้ หมากแต้บ่ แม่เฮาเอ้ย ยายโชค แม่เฮาเพลเอ้ย
ก็ก็เจ้า
ก็ก็ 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 <laughs> เอาไปทำอะไร
เอาไปกินหมาก
เอาไปกินหมาก เอาไปผสมกับหมาก มันอร่อยนี่ถึงเก็บ นี่ครับ อยู่ในตกใส่ปลาข้าว <laughs> ข้าวนาหยอด คุณแม่จะเอาไปกินกับหมาก มันจะเป็นส่วนผสมของหมากนะครับ
เออนะ
ถ่ายกี่มือถึงเจ้าให้ เวลากินหมากก็จะเอาตัวนี้ผสมนะครับ เหมือนกับไอ้อะไรล่ะ หมากพลูนี่แหละ ถ้าผสมตัวนี้ คุณแม่บอกว่ามันจะเหนียวอร่อยนะครับ เห็นไหม
เออ
มันก็จะเหนียวสะสด <laughs> นี่ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ก็จะไปเอาแต่ตัวเม็ดดำนะครับ นี่ตัวเม็ดสีดำๆ ไอ้ตัวเหลืองๆ นี่ไม่ใช่นะครับ เราก็จะไปแกะทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ พอเคย พอเคยโต ได้เยอะแล้วนี่ พอแล้ว แล้วก็เอาไปเด็ดไอ้ตัวเหลืองๆ นี่ออกนะครับ เอาแต่ตัวไอ้เม็ดดำๆ เนี่ย ได้เยอะแล้ว พอแล้ว ครับ กลับแล้วนะครับ